สวัสดีค่ะ พวกเราคือนักศึกษาวิทยาลัยพยาบาลบรมราชชนนีเชียงใหม่ชั้นปีที่ 3 ภาค ปีการศึกษา 2564 วันนี้พวกเราจะมานำเสนอ วิจัยที่พวกเราได้จัดทำขึ้น ซึ่งวิจัยฉบับนี้เป็นวิจัยที่เกี่ยวกับ การเปรียบเทียบความรอบรู้ด้านสุขภาพ เกี่ยวกับโรคพิษสุนัขบ้าก่อนและหลังการเรียนของนักศึกษาวิทยาลัยพยาบาลบรมราชชนนีเชียงใหม่ชั้นปีที่ 1 โดยมีอาจารย์ที่ปรึกษาคือ อาจารย์สุทธินี วัฒนกูล ทางคณะผู้วิจัยได้เห็นความสำคัญที่จะเปรียบเทียบความรอบรู้ด้านสุขภาพ เกี่ยวกับโรคพิษสุนัขบ้าก่อนและหลังการเรียนของนักศึกษาวิทยาลัยพยาบาลบรมราชชนนีเชียงใหม่ชั้นปีที่ 1 จำนวน 150 คน วิจัยนี้นะคะ มีวัตถุประสงค์เพื่อเปรียบเทียบความรอบรู้ด้านสุขภาพก่อนและหลังการเรียนรู้เกี่ยวกับโรคพิษสุนัขบ้า โดยผลการศึกษาเนี่ยค่ะ จะสามารถเป็นแนวทางในการเพิ่มความรอบรู้ด้านสุขภาพ เพื่อที่จะนำเอาข้อมูลที่ได้ไปเป็นแนวทางในการดำเนินการควบคุม และป้องกันแก้ไขปัญหาเกี่ยวกับโรคพิษสุนัขบ้าในอนาคต เพื่อลดอุบัติการณ์ของปัญหาโรคพิษสุนัขบ้าได้ค่ะ
ค่ะ โดยกรอบแนวคิดการวิจัยในครั้งนี้นะคะ ความรอบรู้ด้านสุขภาพก่อนการเรียนรู้เกี่ยวกับโรคพิษสุนัขบ้าค่ะ มีทั้งหมด 6 ข้อนะคะ ข้อที่ 1 การเข้าถึงข้อมูลสุขภาพและบริการสุขภาพด้านการป้องกันโรคพิษสุนัขบ้า ข้อที่ 2 ความรู้ความเข้าใจเรื่องโรคพิษสุนัขบ้า ข้อที่ 3 ทักษะการสื่อสารในการป้องกันและควบคุมโรคพิษสุนัขบ้า ข้อที่ 4 ทักษะการตัดสินใจในการป้องกันและควบคุมโรคพิษสุนัขบ้า ข้อที่ 5 ทักษะการจัดการตนเองให้ปลอดภัยจากโรคพิษสุนัขบ้า และข้อที่ 6 การเรียนรู้เท่าทันสื่อในการป้องกันและควบคุมโรคพิษสุนัขบ้า โดยมีการเรียนการสอนเกี่ยวกับโรคพิษสุนัขบ้าในรายวิชา มนุษย์ สุขภาพและสิ่งแวดล้อมนะคะ เป็นปัจจัยของความรอบรู้ด้านสุขภาพหลังการเรียนรู้เกี่ยวกับโรคพิษสุนัขบ้า ทั้งหมด 6 ข้อดังที่กล่าวมา ขั้นต้นค่ะ
โดยวิธีการรวบรวมข้อมูลนะคะ เราจะรวบรวมข้อมูลผ่าน Google Form ค่ะ ก่อนและหลังการเรียนของน้องปี 1 ค่ะ
ค่ะ เครื่องมือที่ใช้ในการวิจัยในครั้งนี้นะคะ เป็น แบบสอบถามที่พัฒนามาจากแบบสอบถามการประเมินความรอบรู้ด้านสุขภาพ เรื่องโรคพิษสุนัขบ้าของประชาชนตำบลเมืองพล อำเภอพล จังหวัดขอนแก่นค่ะ
ค่ะสำหรับสรุปผลนะคะคือประชากรและกลุ่มตัวอย่างที่เข้าร่วมวิจัย 129 คนพบว่า ความรอบรู้ด้านสุขภาพเกี่ยวกับโรคพิษสุนัขบ้าของนักศึกษาชั้นปีที่ 1 ก่อนเรียนน้อยกว่าหลังเรียน มีความแตกต่างกันอย่างมีนัยสำคัญทางสถิติที่ระดับ 0.001 นะคะ และข้อเสนอแนะนะคะคือ ข้อเสนอแนะในการนำผลการวิจัยไปใช้นะคะคือ ควรส่งเสริมความรอบรู้ด้านสุขภาพเกี่ยวกับโรคพิษสุนัขบ้า เพื่อสร้างความเข้าใจ ทักษะการตัดสินใจ การจัดการตนเอง และการรู้เท่าทันสื่อให้กับนักศึกษาวิทยาลัยพยาบาลบรมราชชนนีเชียงใหม่ชั้นปีที่ 1 ข้อเสนอแนะในการทำวิจัยต่อไปนะคะคือ ควรมีการจัดทำสื่อเกี่ยวกับความรอบรู้ของโรคพิษสุนัขบ้า เพื่อเพิ่มความเข้าใจและการรู้เท่าทันสื่อให้แก่ผู้ที่ศึกษา และควรมีการขยายขอบเขตของประชากรในการทำวิจัยครั้งต่อไป และควรมีการติดตามวัดความรู้ ความคงเหลือของความรู้ของนักศึกษาชั้นปีที่ 1 ในระยะ 1 เดือน 3 เดือน และ 6 เดือน เพื่อจะได้เพิ่มเติมความรู้ในส่วนที่อาจลดลงได้ค่ะ
ค่ะ สำหรับวันนี้พวกเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ